เมาแล้วนอนถือเป็นเรื่องปกติแต่จะลงมานอนกลางถนนแบบนี้ไม่ได้นะคะ 27 มกราคม 2567 ค่ะ กู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาก็รับแจ้งอุบัติเหตุ มีรถยนต์เหยียบคนแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บบนถนนเลียบชายหาดพัทยานะคะ ตรงหน้าศูนย์การค้าไมค์ช้อปปิ้งมอลล์ค่ะ ที่เกิดเหตุพบหญิงไทยอายุประมาณ 40-50 ปีได้รับบาดเจ็บ ขาหักผิดรูป เจ็บหน้าอกหายใจไม่สะดวกอาการสาหัสค่ะ เจ้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลเมืองพัทยา ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่านะคะว่าผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บเป็นคนเร่ร่อนไร้บ้านค่ะ มักจะมานั่งดื่มสุราอยู่บริเวณนั้น พอเมาก็จะชอบเดินลงมาให้รถชน ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ลงมานอนกลางถนนแล้วรอบนึงนะคะ คนแถวนั้นก็มาดึงขึ้นไป แต่หญิงเร่ร่อนคนนี้ก็กลับลงมานอนกลางถนนอีกครั้งจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวค่ะ และจากการสอบถามคนขับรถยนต์นะคะ เขาก็บอกว่าตัวเขาเดินทางมาจากกรุงเทพมาท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองพัทยา พอมาถึงที่เกิดเหตุเขาบอกว่าตรงนั้นค่อนข้างจะมืด ก็รู้สึกเหมือนว่ารถเนี่ยไปเหยียบอะไรบางอย่าง แล้วก็มีเสียงคนกรีดร้อง แล้วก็มีรถจักรยานยนต์เนี่ยมาล้มอยู่ข้างๆรถเขาด้วย ก็เลยจอดรถหยุดดู แล้วก็ลงมาช่วยเหลือคนเจ็บ ก่อนจะแจ้งเจ้าที่กู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ เบื้องต้นกล้องวงจรปิดบันทึกภาพวินาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้ค่ะ โดยผู้บาดเจ็บลงมานอนเล่นแกว่งขวาไปมาบนถนนค่ะ ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีรถยนต์ขับมาพอดี จึงเหยียบที่ร่างกายก่อนที่รถจักรยานยนต์จะมาเหยียบซ้ำจนรถของเขาเนี่ยเสียหลักล้ม แต่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยอาศัยจังหวะชุลมุนนะคะ ลุกขึ้นแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป ซึ่งเจ้าที่ตำรวจเองก็จะมีการเก็บหลักฐานเอาไว้ เพื่อสรุปสำนวนคดีเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต่อไปค่ะ